ของขวัญปีใหม่ชาวนา ปรับราคาข้าว 15,000 บาทต่อตันค่ะ
อุ้ย บอย บอยได้ยินไหม 15,000 บาทต่อตันนะบอยนะ ข้าวเขมรตันหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ ฮะ โอ้ย ตันหนึ่งนี่ 3,000 บาทถึงไหม ข้าวเน่าเขมรน่ะ อุ้ย ใครเขาจะไปซื้อข้าวเน่าอ่ะบอยเอ้ยบอย แหมทุกคนนะ ข้าวไทยขึ้นเอาขึ้นเอา ส่วนข้าวเน่าเขมร ราคาตกต่ำ ใครมันจะไปซื้อครับ เนาะ ข้าวเน่าน้ำ ข้าวลีบ ส่วนไอ้บอยไปยืนแอค ไปยืนทำฟอร์มสร้างข่าวเฟคนิวส์หลอกประชาชนตัวเอง บอกว่าข้าวเขมรกิโลกรัมละ 20 บาท ประชาชนคนไทยทำได้ไหม พุ้นนะ โอ้โหเนาะ ประเทศตัวเองนะครับ ไม่สามารถส่งข้าวออกได้ จะส่งให้ใคร เวียดนามเขาก็ไม่ซื้อ จีนนะครับ นะ ที่เคยช่วยเหลือนะครับ ตอนนี้ประเทศจีนเขาก็มาซื้อข้าวไทย 500,000 ตัน 600,000 ตัน แล้วใครจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อเนาะ เขาไม่ซื้อข้าวเน่านะครับ ถึงเขาจะตังค์เยอะก็เหมือนกันนะ เขาไม่ซื้อหรอกนะ ข้าวเขมรข้าวไม่ได้คุณภาพนะครับ ดูข้าวประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่ไม่รับข้าวเขมรเข้ามานี่ ข้าวประเทศไทยราคาขึ้นเอาขึ้นเอานะบอยนะ ทีนี้บอยจะทำยังไงครับนะ อุตส่าห์ไปยืนนะครับ รีแอคบอกว่าข้าวเขมรกิโลกรัมละ 20 บาท แต่ฝั่งประเทศไทยประกาศนะครับ ตันหนึ่ง 15,000 บาท โอ้โห เยอะนะ ตันหนึ่ง 15,000 บาท ทุกคนอย่าบอกว่าไม่เยอะ ตันหนึ่งไม่ได้เยอะอะไรมากนะ 15,000 บาท 2 ตัน 30,000 โอ้โห ชาวนาประเทศไทยยิ้มกันระนาวเลยครับ ส่วนประชาชนเขมรนะครับ พากันแห่เอาข้าวไปทิ้งนะ จีนก็ไม่ซื้อ ตอนนี้เวียดนามนะครับ สร้างรั้วลวดหนามเพิ่มนะครับ นะ เขาไม่สนใจแล้วครับ เขาไม่สนใจคนเขมรนะครับ เวียดนามเขาไม่ได้เอาเขมรเลยนะ ทุกคน ประชาชนชาวเวียดนามนะ เขาเกลียดคนเขมรมากเลยนะ เขาบอกว่าเขมรชอบขอนะครับ เขมรเป็นขอทาน ชาวเวียดนามเขาไม่ชอบนะครับ เห็นไหมครับทุกคนนะ ดูดิครับ โอ้โห แก่ข้าวกันมาเต็มเลยนะ ทีนี้ใครจะไปซื้ออ่ะนะ ต้องได้เอาไปเททิ้งกัน แต่ข้าวประเทศไทยราคาขึ้น เพราะอะไร เพราะไทยไม่รับเอาข้าวเขมรเข้ามานะครับ ปกติไทยนี่จะรับข้าวเขมรเข้ามาทำแป้งทำอาหารสำเร็จรูป มาปีนี้นะครับ ไทยปิดพรมแดนนะครับ เนาะ ไม่รับข้าวเขมรด้วย นะ เห็นไหมครับทุกคน ข้อดีมันก็อยู่ตรงนี้แหละนะ ทีนี้ไอ้บอยจะทำยังไงครับ บอยหน้าแตกนะครับ เพราะว่าข้าวไทยราคาขึ้น หลายๆประเทศเนี่ยเขาให้ความสนใจในราคาข้าวไทยนะครับ นะ โอ้โห ทีนี้นะ ชาวนาเขมรถึงกับร้องระงมเลยครับทุกคน โอ้โห เห็นคลิปแล้วก็อดสงสารนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าทำตัวเองนะ ไม่ต้องมาเรียกร้องความสงสารครับ เพราะว่ารัฐบาลตัวเองทำร้ายตัวเอง หลอกประชาชนตัวเองนะครับ นะ ทุกคน เดี๋ยวบ่าวพรมีคลิป เดี๋ยวพาไปรับชมว่าชาวเขมร ชาวนาเขมรเขาเป็นยังไงครับ โอ้โห เห็นแล้วร้องระงมครับทุกคน เดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมๆ กัน
បងប្អូន នេះជាស្រូវរបស់ខ្ញុំ សូមមេត្តាបងប្អូនជួយទិញស្រូវខ្ញុំផង
สองสามีภรรยาชาวกัมพูชา ทั้งสองคนนี้ต่างยกมือไหว้ให้ผู้ใจบุญเข้ามาช่วยซื้อข้าวที่กำลังจะถูกเก็บเกี่ยว พวกเขาถูกกดราคารับซื้อกิโลกรัมละ 500 เรียว ตก 4.04 บาทไทยเท่านั้น ซึ่งมีราคาถูกมาก ก็ด้วยช่วงนี้ข้าวเขมรมันล้นตลาดจนหาที่ขายไม่ได้ หรือแทบจะไม่รับซื้อกันเลย จนกระทั่งเททิ้งลงคลอง คนเขมรมันก็ทำ จากที่เคยนำเข้ามาขายในประเทศไทยได้ราคาดี บัดนี้เวรซัด กรรมซ้ำ ด่านไทยปิดถาวร นี่แหละครับ คือตัวปัญหาของเกษตรกรไทย ทั้งข้าว มันสำปะหลัง และพืชผลทางการเกษตรอีกมากมาย พวกเขมรมันขนข้ามด่านชายแดนมาขายที่ไทย บอกตรงๆ เขมรมันเหนื่อยแน่ครับ ต่อจากนี้ไป
เรียบร้อยครับ ต่อจากไปนี้เขมรจะเดือดร้อนหนัก เพราะทุกประเทศนะครับ ไม่มีใครไปซื้อข้าวเขมร เขาหันมามองสินค้าไทย ซื้อข้าวไทยหมด เอ้า ก็ให้ไอ้บอยไปซื้อกับท่านฮุนเซนไปซื้อดิเนาะ ทำไมฮุนเซนตังค์เยอะนะครับทุกคน ฮุนเซนตังค์เยอะนะ เพราะว่ารีดไถเอาจากประชาชนเยอะ แต่เวลาประชาชนเดือดร้อนนะครับ กลับไม่ช่วยเหลือประชาชนตัวเองนะ รวมทั้งอินฟลูเอนเซอร์นี่ที่ออกมาให้ข่าวใส่ร้ายประเทศไทยนะครับ จนทำให้ประเทศไทยไม่พอใจแล้วก็ปิดด่าน แต่ทำไมไม่พากันไปช่วยเหลือชาวนาตัวเองนะ เห็นไหมครับ คนเขมรนี่ใจดิบใจดำกับคนชาติเดียวกันนะ หันมามองประเทศไทยนะครับ เวลาเดือดร้อนเขาจะช่วยกันแก้ไข ช่วยกันพัฒนา ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ แต่ประชาชนชาวเขมรไม่ใช่นะครับ คนเขมรไม่ช่วยกันนะครับ คนเขมรไม่เอ็นดูและสงสารประชาชนพลเมืองนะ เขาปล่อยเลยครับนะ คุณจะทำยังไง จะเอาตัวรอดยังไงก็แล้วแต่นะ ไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนใจนะครับ จะเอาไปขายไปเททิ้งก็แล้วแต่คุณนะ แต่ถ้าประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยนี่โชคดีมากเลยนะครับ เป็นประชาธิปไตย เวลาอะไรอะไรที่แบบไม่ค่อยเป็นใจ ประชาชนสามารถเรียกร้องจากรัฐบาลได้นะครับนะ ดีกว่าเขมรหลายร้อยเท่าพันเท่านะครับ ตรงที่เป็นประชาธิปไตยนี่แหละนะ ประชาชนสามารถประท้วงเรียกร้องได้นะครับ ทำอะไรก็ทำได้ แต่เขมรไม่ได้นะครับ ถ้าไปเรียกร้องสุ่มสี่สุ่มห้านี่โดนจับนะครับ ติดคุกนะครับนะ เพราะรัฐบาลเขาไม่สามารถเรียกร้องได้นะครับ โอยได้อย่างเดียวนะครับ ไม่มีอันจะกินก็โอยอย่างเดียวนะครับ ห้ามพูด ห้ามจา ห้ามบอกประเทศตัวเองตกอับนะ ไม่ได้ครับ ท่านฮุนเซนจับติดคุกนะครับ ฮุนเซนเขาไม่ปล่อยนะครับ เห็นไหมครับทุกคน ความแตกต่างของเขมรกับไทยนะครับนะ ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย ประชาชนกินดีอยู่ดีนะครับนะ แผ่นดินไทยนะครับนะ อะไรก็ดีนะครับนะ เห็นไหมครับ โอ้โห ไอ้บอยเขมรเจ็บหนักครับช่วงนี้ ข้าวประชาชนตัวเองไม่เป็นราคา ส่วนข้าวไทยขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ ล่าสุดนะครับ ตันหนึ่งจะ 15,000 บาทแล้วนะ โอ้ย บอย บอยรู้หรือยังครับบอยนะ